ย้ำเตือนครับ แต่ชาลอ ไอ้หนุ่มหน้ามน คนประโคนใจ น้ำใจงามน้ำไพเราะ ชวลตัวชา ชาลอชา น้ำตัวชาลอชา ชาลอชา
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ฟังครับก็ วันนี้ <laughs> เริ่มงานยามดีที่เคลียร์สำนวน เอาผมจะมองไหนเนี่ยฮะแต่ยังนะได้ชัดเจนครับเพราะว่า ตอนนี้ใช้เว็บแคมอยู่ นะฮะก็เป็นเรื่องของ นะครับ อ่ะโอเคนะฮะ หยิบสำนวนคดีปกครองเกี่ยวกับเรื่องของการตัดสิทธิคุณสมบัติของผู้สมัครสอบเป็นนักเรียนนายสิบ นะฮะก็ น่าสนใจ นะโต้แย้งนะครับเพราะเรื่องของการโต้แย้งดุลพินิจนี่น่าสนใจนะครับ แนวคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดนะครับเรื่องของ ความประพฤติเสื่อมเสีย ตอบได้ไหม เรื่องของความประพฤติเสื่อมเสียนะฮะล่าแนวโน้มคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดได้มองแนวว่า เป็นลักษณะของ case by case standard อีกคนหนึ่ง ไม่สามารถที่จะมาใช้เทียบเคียงเป็นบรรทัดฐานกับอีกคดีหนึ่งได้ นะดังนั้นแนวคำพิพากษาสมัยใหม่ ถ้าน้องๆที่จะเขียนเอง ก็ต้องไปศึกษา แนวคำพิพากษาด้วย นะเอาแนวคำพิพากษาที่มีลักษณะให้เราชนะคดีนะที่เราแพ้คดีก็เอามาด้วยนะฮะจะได้ดูเป็นแนวบรรทัดฐานว่าศาลหยิบตรงไหน นะครับให้เรานะเป็นผู้ที่แพ้คดี นะไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่านะผมก็ตะโกนเต็มที่เลยนะ ลองเว็บแคมดูนะครับเว็บแคมตัวนี้มันมี เสียง automatic นะ ดังนั้นเนี่ยในเคสนี้ นะครับก็เป็นเรื่องของกรณีที่ มีประวัติ ต้องหาคดีอาญา นะฮะ ก็โต้แย้งกันไปนะครับก็อย่างที่ผมว่านะครับเคส by case นะครับ เคสของนายกนายขอไม่สามารถเอามาใช้เทียบเคียงกับเคสของเราได้ เคสนายกนายขอที่หน่วยงานทางปกครองหรือสำนักงานแห่งชาติหรือคณะกรรมการหรือนครบาลหน่วยบชทั้งหลายเอามาตัดสิทธิ์ เป็นแค่แนวยี่ตอก เทียบเคียงว่าหน่วยงานได้ใช้อำนาจนั้นมีฐาน ข้อเท็จจริงข้อกฎหมายและดุลพินิจรองรับ ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เป็นการใช้อำนาจตามอำเภอใจ ดังนั้นนะครับเวลาเขียนนะครับน้องๆที่จะสู้คดีเองนะครับถ้าไม่ใช้ทนาย ในการที่จะสู้เรื่องของการตัดสิทธิคุณสมบัติของผู้ประพฤติเสื่อมเสีย หรือบกพร่องในศีลธรรมดีนั้น จำเป็นที่จะต้อง ไปยึดแนวคำพิพากษาหลายแนวนะอย่าเอาแนวที่ชนะนะครับ ถ้าต้องดูแนวที่ศาลตัดสินให้ ให้ ตกคุณสมบัติความประพฤติเสื่อมเสียด้วย ว่าศาลหยิบตรงไหนเข้ามาวิเคราะห์ นะครับให้ทางด้านของนักเรียนสิบหรือว่าคนที่สอบนักเรียนสิบนั้นแพ้คดี ชนะคดีเนี่ยศาลหยิบประเด็นตรงไหนแพ้คดีเนี่ยศาลหยิบตรงไหนแล้วก็เอามาเชื่อมโยงในการเขียน นะครับ ทนายความก็เช่นเดียวกันทนายความกรณีที่จะเขียนในเรื่องของความประพฤติเสื่อมเสียเนี่ย จะต้องมีลักษณะการโต้แย้งในเชิงของ กฎหมายปกครองนะฮะถ้าท่านใช้วิธีการโต้แย้งในเชิงของ การต่อสู้ทางคดีอาญาเมื่อไหร่ก็เจ๊งแน่นะ นะฮะเจ๊งแน่แน่ ไม่ธรรมดาเจ๊งแน่แน่ นะทำไมดรพูดอย่างนี้เอา ระบบของคดีอาญากับคดีปกครองนั้นจะต่างกัน นะครับแค่ระบบนะเรื่องของการกล่าวหากับระบบไต่สวนนั้นจะต่างกัน นะฮะเพราะไต่สวนเนี่ย เราเองนี่เสนอข้อมูลไปเต็มที่เลย ไม่เห็นด้วยหาแนวคิดทฤษฎีอะไรมารองรับ เราก็ใส่ไป นะใส่ไปเลยนะครับไม่ต้องกลัว นะ ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยเช่นเดียวกันนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับทางด้านของน้องๆที่จะสอบเป็นนักเรียนนายสิบเพราะตอนนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันตำแหน่งนะครับไม่ธรรมดาทั่วประเทศเพราะกำลังพล นะครับของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นขาดแคลน นะครับมันเป็นลักษณะของการใช้แรงงานแมนนวล ในการจับกุมในการปฏิบัติหน้าที่ในการตรวจตรานั้นเราไม่สามารถใช้ ไอ โอ เข้ามาดำเนินการได้ นะฮะเราไม่ใช้เราไม่สามารถใช้เทคโนโลยีนะครับเข้ามา ดำเนินการแทน บุคคลได้ นะครับเรื่องของการ บังคับใช้ทางกฎหมาย นะครับก็ต้องติดตามดูนะครับให้กำลังใจน้องๆด้วย ทบทวน บางท่านบอกว่าไม่ติวกฎหมายแล้วเหรอช่อง เตรียมตัวสอบตำรวจกับดรชาไม่เห็นมีกฎหมายลงมาเลย ผมเคยบันทึกเทปพรบตำรวจไว้นะฮะแต่ว่าตอนนี้มัน หาไม่เจอแล้ว ไม่รู้ไปอยู่ไฟล์ตรงไหนนะบันทึกไว้ก็จะยิงเป็นตอนเป็นตอนไป นะครับก็ เดี๋ยวจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะส่วนกฎหมายอื่นนะครับไม่อยาก อาญาวิทยาพยานอะไรเนี่ยผมไม่อยากที่จะไปแยกคนอื่นก็ติว <laughs> นะแล้วเอากฎหมายเฉพาะดีกว่าเรื่องของพรบตำรวจ เนี่ยพรบตำรวจเดี๋ยวคุณไม่ไม่ฟังตำรวจบรรยายแล้วก็จะไปฟังชาวบ้านเขาบรรยายแล้ว มันเป็นเรื่องเฉพาะนะครับเป็นเรื่องเฉพาะด้าน และยิ่งผมเองนะครับคลุกคลีกับพรบตำรวจใช้กฎหมายตำรวจมาตั้งกี่ปีแล้ว นะฮะและยิ่งมาเป็นนิติกรด้วยนะครับโอ้โหอ่านหนัก นะครับเพราะ เราต้องใช้มาตราเหล่านั้นนะครับเข้ามา ในการที่ใช้เรื่องของการฟ้องคดีเรื่องของการให้ความเห็นทางกฎหมาย อันนี้น่าสนใจเช่นเดียวกัน นะฮะ ถ้าได้มีอะไรสอบถามที่เราได้นะครับพิมพ์เข้ามาได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมใช้เว็บแคมอยู่ภาพอาจจะไม่ perfect เท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรเป็นเรื่องของการแนะนำ นะครับการต่อสู้คดีและก็เตรียมตัวสอบด้วยนะน้องๆครับ ที่จะสอบเป็นในในสิบตำรวจนะครับเตรียมตัวให้ดีไปถ้าคิดว่าตัวเองอ่านหนังสือแล้ว สู้เขาไม่ไหวไปติว ไปที่ไหนก็ต้องไปแสวงหาสถานที่ด้วยนะครับไปแสวงหาสถานที่ และท่านใดที่มีประวัติ นะนอกจากการติวหนังสือการดูหนังสือขอบเขตของการดูหนังสืออ่ะก็ไปว่ากันไปและท่านใดที่มีประวัตินะครับรีบเคลียร์ประวัติของตัวเองให้ชัดเจนให้เคลียร์ นะฮะรีบเคลียร์ประวัติของตัวเองนะครับใครที่มีความผิด เล็กๆน้อยๆที่สามารถลบประวัติได้นะครับในช่องทางของการลบประวัติมันมีอยู่สิบแปดช่องทาง นะครับถ้าท่านได้เงื่อนไข ท่านรีบดำเนินการลบประวัติของตัวเองเลย นะฮะบอกว่าโอ้แล้ว สิบแปด สิบเก้าเงื่อนไขไปดูที่ไหน กดเข้าไปใน คอมพิวเตอร์ในอินเทอร์เน็ต ระเบียบไม่เกี่ยวกับคดีฮะ ระเบียบไม่เกี่ยวกับคดีลักษณะที่สามสิบสอง นะ เรื่องของลายพิมพ์นิ้วมือนะครับหรือถ้าไม่ไม่ได้ก็เข้าไปที่ YouTube ของผมก็ได้ นะครับผมบรรยายเรื่องของ ลักษณะที่สามสิบสองเรื่องของลายพิมพ์นิ้วมืออยู่แล้วนะครับท่านก็ไปดูด้วยว่าท่านได้เงื่อนไขข้อไหนที่จะลบทะเบียนประวัติรีบเคลียร์ประวัติตัวเองเลย อย่ารอ นะฮะรีบเคลียร์ประวัติเลยนะครับเพราะว่า ระบบการบันทึกของทะเบียนประวัติอาชญากรนั้นมีอยู่สองระบบนะมีสองระบบ อ่ะมีสองระบบระบบแรกเนี่ยจะเป็นระบบที่ทวนะครับทะเบียนลายพิมพ์นิ้วมือนะครับอยู่ในสารระบบ เมื่อลบจากทวแล้ว ท่านจะต้องเอาคำร้องตรงนั้นไปลบระบบครามที่โรงพักด้วย นะมันมีอยู่สองระบบ ถ้าท่านลบไปทวแต่ท่านไม่ลบครามเนี่ย เวลาเขาตรวจประวัติมันก็จะไปอยู่ในคราม ในระบบครามเป็นระบบที่โรงพักเป็นผู้บันทึก ท่านก็นำคำร้องที่ทางด้านของทวนั้นลบทะเบียนประวัตินะครับไปดำเนินการขอ กับทางด้านของสพอทั้งหลายนะครับที่คุมที่ท่านไปทำความผิดนะ ขอลบ ระบบครามออกด้วย นะก็จะ ไม่พบประวัติและก็จะสบายใจได้ นะฮะและที่สำคัญนะครับท่านผู้ฟังครับ คือตอนนี้การรับสมัครการเลือกตั้งนักเรียนนายสิบเราจะใช้ระบบในการกรอกข้อมูลทาง อิเล็กทรอนิกส์นะครับทางเพจทางหน้าเว็บท่านก็ไปป้อนข้อมูลกรอกข้อมูลเสร็จแล้วท่านก็ปริ้นออกมา และข้อมูลส่วนหนึ่ง record ข้อมูลก็จะถูกบันทึกอยู่ในระบบคอมพิวเตอร์ ดังนั้นการกรอกข้อมูลทั้งหลาย ต้องเป็นข้อมูลที่เป็นจริง เมื่อท่านกรอกข้อมูลที่เป็นเท็จ นะ เพราะ เวลา ท่านสมัครปั๊บนี่ท่านชำระเงินปั๊บเนี่ยท่านจะได้เลขหมายสมัคร และท่านก็มีสิทธิ์เข้าสอบข้อเขียนก่อน พอผ่านข้อเขียนปั๊บคราวนี้เป็นเรื่องของการรายงานตัวการรายงานตัวนะครับท่านก็จะมีประวัติของท่านอยู่มาในใบสมัครท่านเก็บไว้อยู่ และหน่วยงานที่รับสมัครเขาก็จะมีประวัติของท่านอยู่ ในกรณีเรื่องของคุณวุฒิ ในกรณีเรื่องของถ้า บางประเภทนี่ครับกำหนดเรื่องของ คุณสมบัติลักษณะเฉพาะความสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเป็นผู้หญิงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรขึ้นไปเป็นผู้ชายหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรขึ้นไป ถ้าท่านกรอก หรือเจตนาในการที่จะเติมเลขผิด มันเป็นการแจ้งข้อมูลนั้นเป็นเท็จในเอกสารมหาชนและก็คอมพิวเตอร์ ท่านเองก็จะถูกตั้งบัณฑิตนะครับท่านก็จะสอบตำรวจไม่ได้แล้วเพราะว่าตัวของท่านจะมีประวัติและการที่จะดำเนินคดี นะก็ มีแนวโน้มที่จะถูกดำเนินคดีอาญาได้ ดังนั้น อย่าคิดว่าจะหลุดรอดไปได้ <laughs> ขอฝากเตือนนะอย่าคิดว่าตัวเองนั้น จะหลุดรอดจากการ คัดกรองหรือ พิจารณาของเจ้าหน้าที่ได้มันมีเคสออกมาแล้วนะครับสมัครเรื่องของคอฟอ นะฮะมันมีเคสมาแล้วท่านกรอกข้อมูลนั้นเป็นเท็จบอกว่าตัวเองสูงหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตร พอเอาเข้าจริงๆนะครับมาวัดความสูงแล้วนะฮะสูงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเซนติเมตร นะก็ถูกปรับตก นะครับเรื่องของ กายภาพไปนะครับคุณสมบัติ ดังนั้น อาจจะถูกดำเนินคดีอาญาได้ นะอาจจะนะผมใช้คำว่าอาจจะ แต่ทีนี้ มันก็มีหลายท่านนะครับเขาใช้ช่องทางนี้ในการกรอกข้อมูลในประเทศขึ้นไป นะฮะก็อย่าคิดว่าอะไรมันจะง่ายนะครับอย่าลืมนะครับทุกวันนี้มีการตรวจสอบมีการรีเช็คได้ นะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับในการเตรียมเตรียมตัว ที่จะสอบนักเรียนนายสิบ นะครับนอกจากดูหนังสือแล้วไปเคลียร์ทะเบียนประวัติของตัวเองให้เรียบร้อย นะไปดำเนินการขอลบ นะที่ทวนะครับแล้วก็ขอลบที่ระบบครามที่โรงพักด้วยเช่นเดียวกันเพื่อความสบายใจนะครับสอบได้แล้วเนี่ยจะได้มีโอกาสนะครับที่จะได้มา อยู่ในแวดวงของ ข้าราชการตำรวจ จะได้มารับรู้เข้าใจวิถีชีวิตของการเป็นตำรวจนะครับว่า เราทำงานกับประชาชน เป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะต้องถูก กระแสสังคมนั้นจับตามองแล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ ว่ากันไป <laughs> ผมว่ากันไปนะ เอาละครับโอเคฮะก็ให้กำลังใจเตรียมทดสอบนะครับไม่น่าจะเกิน ต้นเดือนนะฮะ เร็วๆนี้นะฮะจะมีการประกาศประกาศรับสมัคร แล้วก็เตรียมเอกสารให้พร้อมด้วยนะครับเตรียมกำลังกายกำลังใจเตรียมการดูหนังสือให้ชัดเจนให้พร้อมถ้าไม่ไหวก็ไปติวโดยเฉพาะคณิตศาสตร์จะเป็นวิชาที่วัดกัน นะครับถ้าใครได้คณิตศาสตร์ชั้นผิดนี่ก็โอกาสที่จะติดสูงเช่นเดียวกันนะครับ ทดลองเว็บแคมนะครับไม่เป็นไรผมทดลองแต่เครื่องนี้นะครับว่ามันยังใช้การได้ไหมเพราะสั่งมาแล้วไม่ได้ใช้เลย นะครับโอเคนะฮะ วันนี้ก็ผมเป็นหนุ่มหน้ามนต์คนประคนชัยน้ำใจงาม นามไพเราะเชื่อเหมาะ Dr.PRACHCHA ขออนุญาตลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ชาลอ ไอ้หนุ่มหน้ามน คนประโคนใจ น้ำใจงามน้ำไพเราะ ชาลตชา ชาลชา น้ำตชาลชา ชาลชา น้ำตชาลชา เส้นทางชีวิต สังเวยลิขิตมา สู้กับโชคชะตา สัญญาน้ำตามลำเลือ เรื่องราวดีๆ ให้น้องพี่ได้ปรึกษา ตำนานกฎหมายวิชา ใครอย่ามาเอาเปรียบเรา ชา ชา ด ชาลอชา ชาลอชา Doctor ชาลอชา ไอ้หนุ่มหน้ามน คน อีสานใต้ ไม่เคยทอดทิ้งใคร จำชื่อผมไว้ Doctor ชาลอ ชาลอชาลอ Doctor ชาลอชาลอ Doctor ชาลอชา ชาลอชา Doctor ชาลอชา ชาลอชา Doctor ชาลอ ชา